มาบ่
ยัง
มามามา
บ่บ่ตะก้อยเจ้าน่ะ
ยัดเยียดเอาได้คันเจ้าอยากเบิดไว้ค่ะ ไฟมาเอาก็ยัดเยียดให้โลด
บ่ซื้อก็ให้
เอาเจ้าบ่กินบ่เพิ่นสิซื้อให้
มาเด้อมาเด้อ
บ่ซื้อก็มาเอารถไหน
บ่เอาโลด
ติดหนี้ก็ได้เด้อ
ที่นี่แต่จะมีเงินใส่
ก็ได้
ทีนี้ก็ได้ว่าพังแน่เพิ่นเว้าบ่ค่ากับใจดีจ้าปี
ซองสัน เฮ็ดเลอะเลอะเลอยู่
พี่น้องขาย10 กว่าปีที่แล้วเขาก็มาขายใหม่
ขายตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วบ่ขายก็เริ่มใหม่
เลย
น้ำหวาน เปิดภาพมาก็อายห้วนห้วนพี่น้องเอ้ยเนาะ แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงมื้อนี้ แกงหน่อไม้ยังนี่ปะอันหน่อไม้
ไม่ดอง
หน่อไม้ดองบ่
ดองเอามาให้
บ้า <laughs> ดองเอามาให้อีก
ดองเอามาให้
โดย ผู้พี่น้องเลยเนาะแกงหน่อไม้ตำหมักหุ่ง
แต่บ่ฮงยังบ่ทันได้ยอด
โดยก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ
พี่น้องเอ้ย
พ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องนิวอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ทั้งเฮือนลานซาวพี่น้องเลยเนาะ เพิ่นมากะเกียมงานแต่งมื้ออื่นเนาะภายเนาะ โดยมื้ออื่นพี่น้องเลยมื้อนี้เป็นมื้อกะเกียมพี่น้องเลยเนาะ เอ้า อย่างเด้ตั้งแต่ขายน้ำหวานบาทนี่ ป้าผู้ เป็นไพ่มาขาย
ขายเลยขายเลย
โอ้ยเนาะ มันยังเป็นพ่อค้าน้ำหวานนะบัดนี้
ซื้อน้ำหวานเนี่ย มันมีเงินค่าซอยงานดองคนแล้วนี่ โอ้ยเนาะ
คือแล้วพอบุญคือแล้ว
ขอปงเลยเด้อ เช็คบาทนี่ พี่น้องไอ้ปงได้ดิ
บงได้ได้บัดนี้
โอ้
โอ้ยเฮ็ดไปแล้วบ่แม่นอัน กระถางน้ำหวานเพิ่นคอมนี่บ่มีเงินใช้ตืมแฮงนักกว่างานดองอีกได้พอบุญเอ้ย
มาซื้อน้ำหวานซอยแน่
โดย
เอาเนี่ยไหนดิ
เอาก้อน
ถ้วย 5,000 กีบเด้อ
ใส่มาเอามาเอาน้ำหวาน
มาเด้อมาเด้อพาไปกินน้ำหวานเด้อ
ถ้วย 5,000กีบถ้วย 5,000 กีบ
ป๊า
น้ำหวานน้ำหวาน
ด มีพ่อค้ามาขายน้ำบอกน้ำหวานอีกอันนี้
เออ
เฮ็ดอะไรบาทนี่
ตั้งไม่ตั้งนะ ก็มาใส่หัวนะ ใส่หัวหันตั้งมันก้อนของตัวใส่ก้อนนั่น
โอ้หล่นพี่น้องเลยเนาะ ถ้วย5,000 กีบเด้อ
เด้อสิล้างถ้วยช่วยเพิ่นก็เด้อ
ใส่ มีคนสั่งนะบ่เจ้าจังจักนะ
นะ
มีคนซื้อเลย
นี่เด้นี่เนี่ยตั้ง
ผู้ซื้อก็จิยัดเยียดเลยพี่น้องเลยเนาะ
เอ้ยน้องเรียกเวสื่อลำพอบุญ
เอ้ยอยากขายบ่
ล้างถ้วยช่วยเพิ่นก็เด้อ
เอ้ย มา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 
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะมีน้ำหวาน
น้ำหวาน ถั่วดำถั่วดำ
ถั่วดำ
ถั่วดำก็มี
โดย
เนาะ
แบบหาเบิ่งได้ยากได้พี่น้องเอ้ยแบบนี้เนาะ
แม่นแต่ข้าวแต่แก หลายป่าหลายปียังมีสี่เนาะ
เฮ็ดมาจักปีแล้วนี่
บ้าน10 กว่าปีแล้ว มาในการลูกจน ลูกแตกลูกแตนอะไรยังบ่ว่ายังมูเครืออยู่
โอ
ไป
้
จะมาซื้อ
ยพี่น้องเอ้ยเนาะพู
ใครสิมาซื้อก็มาซื้อรถ
ไปจะมาซื้อมาซอยก็ซอยเด้อพี่น้องเอ้ย
มาซื้อซอยได้นี่เด้อพี่น้องเด้ อเนาะ
อันว่าเราสิขายลายอยู่ดอกเราบ่ได้เคยมาจักเทื่อ
ลายเต็มถ้วยได้นะมา
เราสิตักเต็มถ้วยเต็มถ้วยอยู่ดอก5,000กะ
มักหวานสำไรพี่น้องเอ้ยเนาะ มักหวานก็ให้หวานหลาย
เอาตอนในลายบ่น้ำลาย
ตอนละลายบ่
เอาตอนในลายหมอน้ำลาย
ลายบ่น้ำลาย
เอาบัดนี้ไผสิเอา
เด้อถ้วยนี่บ่ค่าเอ้ยสิล้างถ้วยช่วยได้
โอ้ย โอ้ยขายดีเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำหวานรุ่น
จะถวยจะคนไผเอาเนี่ย
มา
เอาบ่
ใช่นะแม่น่ะใช่
ให้ทั้งไปหมอตุ้มแย่เลยอัน
สาม
สองกิโล
โอ้ยเนาะ
เออสี่ถ้วยนี่
เด้อ เย็นน่ะบอกเด้อไปแช่ตู้เย็นไว้
เป็นบ่เจ้ากะ
ฮะ
ขายเป็นอยู่บ่
อ้าวก็มา10ขายมา10กว่าปีแหละ
ขาย 10 กว่าปีเลยเนาะแล้วก็เป็นนั่นสิเนาะ
อยู่เป็นยังได้เลี้ยงลูกจนใหญ่
โดยสบายดีเด้อ
โอ้สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้ยฮอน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 หามาแต่
สมว่าเพิ่นขายมา10กว่าปีดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
หามาแต่บ้านน้อยเพิ่นบ่
โดย
รุ่นข้าวตะกี้แต่ก่อนพุ่นแหละนี่
ยังมาบ้านน้อยบ่
หามาแต่บ้านน้อยผู้พี่น้องเอ้ยหามาก็ประมาณ2
เนาะ
กิโล
โดย
เนาะ
ขามห้วยมาบ่
หาบ่วยมา
คนละบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วมาหาขายพอได้
ซื้อซอยเราเด้อแล้วหามาเด้อขายหาน้ำหวานมาเด้อ
เงินค่าใส่ซองเพราะว่าช่วงนี้งานดองหลายพี่น้องเอ้ย
โดย
งานดองหลายผูกคอต่อแขนน้ำผัวเมีย
โดย
ยามนี้ผูกแขนเดือนหกก็บอกความพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่สงสารเราจะได้บ่ค่ะเราไม่ได้นั่งหัดบ่ถือหัดกุ๊บได้ ซื้อซอยเราเด้อ
เอ้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ยเนาะ
ไปละทางหน้าบ่บ่
ยัง
มามามา
บ่บ่ตะก้อยเจ้าน่ะ
ยัดเยียดเอาได้คันเจ้าอยากเบิดไว้ค่ะ ไฟมาก็ยัดเยียดให้โลด
บ่ซื้อก็ให้
เอาเจ้าบ่กินบ่เพิ่นสิซื้อให้
มาเด้อมาเด้อ
บ่ซื้อก็มาเอารถไหน
บ่เอาโลด
ติดหนี้ก็ได้เด้อ
ที่นี่แหละจะมีเงินใส่
ก็ได้
ทีนี้ก็ได้ว่าพังแน่เพิ่นเว้าบ่ค่ากับใจดีครับ
ซองสัน ถือบ่ขายของเพิ่นนะ
สั่งน้ำแข็งบ่เอาลงก่อนบ่
เอาใส่น้ำหลังก็ได้ใส่ก่อนใส่น้ำหลังก็ได้น้ำแกง
เนาะ
โอ้ย
พี่เดชบ่กินบ่จ้ะ
ว่าแต่ขายแต่10กว่าปี เฮ็ดเลอะเลอยู่
พี่น้องขาย10 กว่าปีที่แล้วเขาก็มาขายใหม่
ขายตั้งแต่10กว่าปีที่แล้วบ่ขายก็เริ่มใหม่
เลย
น้ำหวานรุ่นข้าวตะกี้แต่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
หาเบิ่งได้ยากได้พี่น้องเอ้ยแบบนี้เนาะ รุ่นหาบขายบ่มีรถได้เดี๋ยวนี้
น้ำจุ่มมาได้น้ำเคยน้ำพี่น่ะน้ำอาหาร ไปยืมขายน้ำหวานมา
เอาลงมาปู
เจ้าบ่ได้ขายซ้ำน้ำหวานเจ้าพุ่นย่อผ้าขาวอะไรบัดนี้
ฮะ
ใส่อันเดียว
ไปแล้วบ่
โอ้
มีตุ้ยมีตุ้ย
ลูกค้าก็
เป็นพ่อค้า
ตุ้ย
โอ้พ่อค้าบ่ พ่อกับแม่นำกันเลย
พี่ทางน้องนิวแซ่บบ่ลูกหล่ะเอ้ยวิ
ไอ้โคกหรือว่าข้างในเอาอีกบ่
สบายดีเด้อลูก
ถ้วย
โด
สบายดีป่าลุ
ย โด
ง
ย
ไหน
ขึ้นมาแต่โรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นอะไรแม่หมอตุ้มแย่แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บอยู่บ่
ฝีมือพ่อบุญในห้องแซ่บ
พอข้าใหม่
ฝีมือพ่อบุญมาล่ะ
เอาค่ะมาแต่บ้านปลา
มีเงินจ่ายเพิ่นอยู่ว่าบาท
โดย
ซื้อซอยเราเนี่ยเด้อ
อาบดิพี่น้องเอ้ยโคตรนัก
พอข้าใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
นักลีเลยพี่น้องเอ้ย
ข่อยบ่มีเงินเอาตำหุ้งเปลี่ยนเอาก็ได้บ่
ได้
ฮะได้อยู่
นี่ตำหุ้งมาเปลี่ยน
ได้อยู่ได้อยู่
เปลี่ยนเอาอัน
โอ้ย
น้ำหวาน เปลี่ยนน้ำหวานสิ
เนี่ยมันคักไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใช้พาเขาอยู่พุ่นก็
ไปพี่น้องเอ้ย
น่าได้บาทนี่
พ่อก่อนบัดนี้ แม่มาแล้ว
<laughs> แม่มาแล้ว
แม่มาแล้วกี่หาบแทนแม่
โดย
เนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นคอนเทนต์เด้อพี่น้องเด้อเนาะบุญก็ลองหาบขายเบิ่งแต่ข้าวตะกี้ตอนมือบุญยังน้อยก็ แบบนี้แหละพี่น้องตอนอยู่บ้าน
โดย
สารวัตร
พอได้มื้อใดวิวตกนี่ก็หาน้ำหวานขายแล้วเนาะ
แม่นบ่ได้อาชีพ
โดย
ช่วงนี้ก็ตกอยู่พี่น้องอยู่กัน
โดย
ก็เลยแอบซ้อนไว้เพื่ออนาคตจะได้มาหาบขายซอยเพิ่นนี่แหละ
โดย
เนาะ มาก๊อปปี้เพิ่นก่อนพี่น้องเลยเนาะโดย สบายดีถึงพี่น้องเด
โด้
อ
ยเนาะ
แต่ละมื้อขายเนี่ยขายเบิดบ่
เบิดอยู่ได้
ถ้วย5,000กีบได้พี่น้องเลยเนาะ
แล้วก็ได้เจ็ด
บ่ได้หลายดอกจ้ะ หากับถ้วยหากับถ้วยเจ็ด
เอา
ถ้วยหาก็ถ้วย 7
ใช้ธงอีกธงหนึ่งเลย
หาก็ได้เจ็ดหาก็ได้เจ็ดถ้วยเนาะ
ซื้อซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเลยเนาะ
โดยเอาบ่แม่นเจ้าขายเองบ่
บ่
<laughs>
เฮ็ด ที่
เฮ็ดลองเบิ่งบ่
ลองเบิ่งพี่น้อง
ลองเบิ่งสิคือบ่ติคันคือ
แต่ว่านักอะไรได้พี่น้องลองบ่ลองหาเบิ่งนักแห้งอะไร
โอ้ เพิ่นหามาไกลได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอาตักให้เรารถ
หามา
ได้ถ้วยใช้ถ้วยไป
เพิ่นหามากะพูนพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านตรงข้ามกันพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ มาแต่บ้านน้อยเนาะ
โดยบ้านน้อยบ้านโคกน้อยพี่น้องเอ้ย
โคกน้อยพี่น้อง
ให้เจ้าหาเมื่อฮอดบ้านนั่นนี่ฮอดบ่พ่อบุญ
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดบ่
ขนาดหามาเมื่อกี้ยังไหล
โอ้ถือว่าลาวนี่เก่งเด้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ใส่รถสนางบ่มีบ่หรือว่าแนวใด
มีรถตะกี้รถเป็นตะกี้บ่เป็นครับ
มีรถบ่เป็นครับ
ขี่เป็นแต่ขับบ่เป็น
เออ
เนาะอ๋อพี่น้องเอ้ยแม่ค้าก็ขี่เป็นแต่ขับบ่เป็นเพิ่นว่าก็เลยได้หาบเอาเนาะ อยากได้หลายก็ตักเอาโลด <laughs> โดย
มาขายอยู่งานดองพี่น้องอยู่เฮือนดองร้านมื้อนี้เนาะ บ่มื้ออื่นเป็นงานผูกแขนบ่
โดยเป็นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้กล้าเกียมพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้ออื่นก็สิได้เป็นงานมัดแขนหลานพี่น้องเอ้ย
ตุ้ย น้ำ
ทางหลานสาว
ตัวนี้สองบวงบ่
เออใส่สองน้ำตัวนี้ก็ใส่สองตัวนี้ก็ใส่สอง
มันต้องหวานบ่ เป็นน้ำกะทิเนาะ เป็นน้ำหวานบ่
น้ำหวานอ่ะ หวานโพดไปจัก
เดี๋ยวอยู่บ่ เนาะ
หวานบ่
บ่เล็กน้อยบ่กินหวานก็ยาก ไป ถั่วครับให้เพิ่น
พี่ตัดภาพมาพี่กับพี่น้องเลยเนาะ โดยสบายดีเด้อเนาะ
มือค่ะ
<laughs>
ใส่ไม่ตุ้ยไปได้ไม่ตุ้ยนะบ่ไม่ตุ้ยนะ
ผู้ ใส่ไม่ตุ้ยเป็นอะไรเด้ไม่ตุ้ย
กินได้อย่าบ่เจ็บปวดเศร้าแล้วบ่
เอาแล้ว
เอาแล้ว
กินข้าว
สบายดี
โดย เอาซุนเช้าแล้ว กินข้าวพี่น้องเลยเนาะแกงหน่อไม้ป้าหลายอย่างพี่น้องเลยมื้อนี้
ข้าวกัน แกงหน่อไม้แล้วก็ตำมะฮุ่งแล้วก็ข้าวปุ้น
โดย
ลาบสุกผักลาบ
ซี
ลาบซีนโอ้ห้องท้องหาบ่มื้อนี้
ชิ้น
ลาบซีนห้องค่ะ โดย มาเด้อมาเด้อป้าลุงเนาะกินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยข้าวเที่ยงเนาะแม่เนาะ โดยแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ผุ่นคำใหญ่ได้อยู่แม่ตุ้ยบ่เป็นหยังแล้วเนาะ บ่ได้ปวดกระโตบ่เมื่อคืนนี่
บ่
โดยเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ คิดว่าย่านเพิ่นน่ะปวดกระตนโตเอายาให้เพิ่นกินอยู่พี่น้องเอ้ย กินข้าวแซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
ไม่ดองแซ่บได้เลยข้าวแกงไม่กันนะ
แกงหน่อไม้ดองพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นหน่อไม้ใหม่ ตำบักหุ่ง
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อป้าลุงเนาะกินข้าวน้ำกันเด้อป้าปื้อบ่แกง นิ้วนิ้วเอาน้องขึ้นลูก น้องวินเนอร์เอาน้องจับดีลูกล่ะเอาน้องจับดีลูก พูดทางพ่อบุญก็จะไปทางไหนบาดนี้ขายว่าว่าน้ำหวานนั่น
เนาะ
<laughs> ไปทางไหนบาดนี้
ไปก่อนพี่น้องมาเนี่ยไป
โดย
บ่บุญวัดป่าบรรทาอยู่
โอ้ลุงบุญไปน้ำลุงบุญบ่มานี่
ไปเวียกก่อน เลย มีทางลุงจันทร์มันออกไปซื้อกะโหลเฮ็ด
โดยโดย
กำแพงเฮือนอยู่
โดยก็เลยไปน้ำลุงบุญมานี่เนาะ
ซ้ายได้พี่น้องเอ้ยครับ
โดย
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอๆกัน คลิปหน้า
โดย <laughs> โดยไปไปซะเนาะสบายดีเด้อพ่อบุญเด้
<laughs> คลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ย เลยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแม่ตุ้ยเด้อเบิ่งแน่
อเนาะ โดยเพิ่นก็บ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้ก็มาอยู่เฮือนหลานพี่น้องเอ้ยเนาะ
ซอยงานดองเพิ่น
ฟังเบิ่งมื้ออื่นเจ้าอาจสิได้ไปหรือว่า ไปช่วยหรือว่าบ่ได้ไปก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางพ่อบุญก็เป็นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่ตุ้ยเพิ่นอาจสิไพ่
จันทร์ซอยตอนเช้าเนาะ
โดยอาจไปก็สิสวยๆพุ่นเลยเนาะ
เลย
ส่งแก้วส่งเคยส่งลูกส่งหลานแล้วพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
ไปไปซะให้ไปส่งบ่นี่
ไปแล้วเนาะ
เอาบ่
ไป
<laughs> ไปไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่งพ่อบุญกันเด้อ เออโอ้มีคนมารับมาส่ง <laughs> ไม่ยังอะนะ
เขากล้องเจ้าแล้ว
โดยทางแมวนิ้วก็ได้ ห่อข้าวให้เพื่อนพี่น้องเลยเนาะ เฮ็ดกับข้าว
กินบ่ได้พี่น้องเราก็ล่ำกิน
โดย
ไปนี่ออกไปนี่ว้าขวมไปเลย
ไปให้ป้าให้ลุงมั่งแน่ อ๋อ บ่ได้คล้อมโอ้ฝาออกเนาะ
อ่ะ
มีแต่หิวแล้วกินเลยเลย บ่ต้องรอเนาะมีแต่ว่า
แต่ว่าวุ่นแล้วยากกว่ากิน
ลุงบุญอยากจะกินบ่
บุญยาก
แบ่งกันกินมื้อหน้าสิแบ่งอันเฮ็ดเพื่ออีกมื้อหน้า
เรากินหลายเลย
ฮะ
เรากินหลาย
เรากินหลายบ่ <laughs> ไป
แล้วก็เนื้อเสร็จแล้วพี่น้อง
โดยโดย อ้าวเว้นเอาถ่านว่าทาง
เอ้า
โอ้สบายดี
นี้ โด
เมียมาส่งอีกอันนี้
ย
เมียมาส่ง
โดยมีคนมาหับมาส่งในสมือนี้นะ
โอ้ยยังอันนี้พอดีเลยนะนี่เนาะ
โอ้ข้าวหัวน้ำอีกดิ
ดีก็เพาะ
ดีกระเพาะ
เพาะนะ
ห่อข้าวห่อน้ำ
กินแล้วไปกินอ่ะไปกินไม่กินนี่นะ
เราหูว่าเจ้าสิมาเราได้เราติดรถมานำเพาะ
เนาะ
เลย
ไปก่อนสายเด้อพี่น้องเด้อพอๆกันคลิปหน้าไปก่อนไปเรียกก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปไปสาพี่น้องเลยเนาะโดยโชคดีเด้อ
ไปเดือนไม่เนี่ย
แบ่งกันกินเด้อกับข้าวเด้อ
นี่ไปเลยไหมอ่ะคุณวะ คือเนาะพี่น้องเนาะ
โดยไปไปเนาะโดย
บ๊ายบาย
ตัดภาพมาทางนี้กับพาคอนเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ
สบายดี
โดย ให้ยังล่ะแม่หมอตุ้มแย่ให้ยัง
บอกดอกไม้ที่ห้อยจะพระขวัญ
โดยเตรียมไว้เนาะ
เตรียมไว้
โดยนี่กะแม่นเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเจ้าบ่เฮ็ดเองนี่แม่
เลย
ผู้พี่น้องเลยเนาะ เรียงสลาอยู่มื้ออื่นเพิ่นได้ตั้งนี่เนาะแม่
มืออื่นก็ห่างแต่เช้า
โดย เพิ่นเป็นทุกอย่างพี่น้องเลยเนาะ
เป็นเบิดทุกอย่าง
เป็นทั้งแม่หมอตุ้มแย่เป็นทั้งยิบผ้าคอน
โดย
ครบอยู่นี่
ครบเบิด
ทางน้องนิวก็ซอยไม่ตู้บ่ลูกล่ะ โดย เพิ่นเด็ดซอยไม่ตู้พี่น้องเลยเนาะ
เล็ดจอย
ไว้ห้อยใส่ ผ้าคอนพี่น้องเลยเนาะมีทั้งดอกไม้
ดอกไม้ดอก
ดอกดาวเฮืองพี่น้องเลย
ดาวเฮือง ดอกฮัก
ดอกฮัก มีความหมายได้นี่เนาะใส่ดอกฮักนี่
โรไม่ความหมาย
สิได้ฮักมันนิรันดรบ่ฮักมันแก่นเนาะ
ดอก ให้มันให้แก้นเอาดอกฮักไทย
โดย
แต่มันหุ่งมันเฮืองดอกดาวเฮืองค่ะ
พี่น้องอะเนาะมีความหมายทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
มีเบิด
ดอกดาวเฮืองเพิ่นก็งาม ดอกน้อยพอดีงามเนาะ
บืนน่ะก็ห่างมีห้อนยอดกล้วยยอดอ้อยคนแล้วบืนนี่มันทันได้ครบชุดได้
โดย พาขอนบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
ผ่านมักไง
เพิ่นห่อไว้ได้ยามมันเหี่ยวเนาะ
แต่มันเหี่ยว
พี่ เจ้าเฮ็ดกับไผแม่
ถึงกับแม่บักหลาว
สองคนบ่เฮ็ด
สองคน
โดย เป็นทุกอย่างแม่หมอตุ้มแย่เฮาพี่น้องเอ้ย
เป็นเบิด เฮ็ดให้ลูกให้หลาน
โดย
เพิ่นหาในเฮ็ดให้เพิ่น
แบบไผแต่งงานนี่ก็มาหาได้เนาะแม่
มาหาแต่งงานกับมาหา
โดย ผ้าหนึ่งนี่เท่าไรนี่ มีค่ายบ่มีค่าจ้างบ่
ครับ เอาแต่ลูกแต่หลานที่ผูกให้
โอ้บ่ได้คิดนั่นเนาะ
ไม่ ได้บักไม่ได้เบน
โดย
ทำได้ทำมี
มีแต่ว่าแล้วแต่ลูกหลานสิคิดเห็นบุญคุณเนาะ
แล้วแต่ลูกหลานจะคิดเห็นบุญคุณ
โดย
กินข้าวน้ำขาวนะนิ้วน่ะกูหามันยิ่งกินน่ะ
กินได้แม่ ผู้น้องวินเนอร์เพิ่นก็นอนได้พี่น้องเอ้ยนำแม่ตุ้ยผู้
โอ้วินเนอร์รุ่นวินเนอร์
ใจเย็น <laughs> ตื่นแล้ววินเนอร์กับพี่น้องเอ้ยใช่ดูล่ะตื่นเด้อบ่ ฮะ สบายดีเด้อป้าลุงสะ
สบายดีไหมเด้อ
สบายดีเด้อ
สบายดี
น่า บ่ บ่ลูก อยู่น้ำตุ้ยเด้อลูกเด้อ อยู่น้ำตุ้ยเด้อ ใช่ลูกนอนหน่อยเดียว
เสร็จแล้วว่า
อารมณ์บ่ดีบ่
ได้กับครูว่าใคร
อารมณ์คึมอยู่บ่
เฮ็ดได้แล้วป้า
โดย พี่เบิ่งเพิ่นมีหยังเด้เฮ็ดกินทางนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่ๆ เบิ่งก่อน ผู้นี่ว่าว่าที่เจ้าสาวนะ สบายดีเด้อเจ้าสาวเด้อ <laughs> โดยทางหลานสาวพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดเองเลย
เจ้าสาวเฮ็ดเอง
ลงมือเองเลย
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ เจ้าภาพ เจ้าสาวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดมือเองเลย
เด้อ คันอยาก
โดย เป็นซี้นหมูบ่ ไว้กินตอนใดนี่
เคยบ่แลง
มื้อแลงเนาะ
มื้อนี้เจ้าสาวเป็นแม่ครัวก่อน มื้อนี้เป็น
มื้ออื่นเป็นเจ้าสาว ครบเลย
มื้อนี้มื้องาม
เป็นทั้งแม่ครัว เป็นทั้งเจ้าสาวแล้วเนาะ
มาไว้
ซี้นหมูพี่น้องเอ้ยเนาะ เตรียมไว้ เพื่อมื้อแลงเพิ่นสิมีการซุมแต่งแก้วแต่งเขยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนั้นบ่น่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
เอา <laughs> วัวตัวนั้นได้ อันนั้นน่ะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ ซี้นหมูพี่น้องเอ้ย ป้าสะแมงนิวก็สิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเพิ่นก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ ป้าลุงเด้อเนาะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ จักหน่อยว่าสิว่ามานั่งจับกล้องอยู่ เพิ่นสิตาเขียวใส่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บ่เฮ็ดหยังว่าได้เนาะ โดยแมงนิวก็สิซอยเวียกซอยงานเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ สบายดีเด้อแม่ครัวทางนี้
สบายดี
โดย โดย ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีดเนาะ